คุณเอาสิครับเนี่ยวันนี้พี่น้อยไม่มาแล้วผมบอกพี่น้อยผมคงไม่ไหวแล้วเพราะว่า ผมคงไม่ได้ตั้งพรรคหรอกนะเพราะว่าผมเห็นพี่ทำแล้วผมก็สงสารนะ เนี่ยคุณน้อยเนี่ยช่างน้อยแฮร์คัทเนี่ย พยายามรวบรวมคนจะตั้งพรรคเนี่ย นะครับ แกเปิดว่าจะหาคน500คนผมบอกพี่ลองดูนะผมว่าไม่ง่ายหรอกครับแกผมจะทำท้ายสุดได้20คนมั้งใช่ไหม ที่พร้อมจะลงขันคนละ 2,000 ขาดอีกเท่าไหร่ครับ480คนจะไปหาที่ไหนนะ มันมีแต่คนเชียร์ครับ มาตั้งพรรคมาตั้งพรรคแต่ถึงเวลาจริง มันจะตั้งได้ไงนะเหมือนตั้งทีมฟุตบอลนะ ไม่มีนักเตะ ใช่ไหม ในนี้เกือบ 2,000 เอาที่ไหนเราไม่มีคนหรอกครับ ในนี้จะมีกี่คนเพราะว่าเนี่ยคนดูเนี่ยเกือบ 2,000 เนี่ยสองที่นะ 2,000 คนไปดีนะขอแค่500คนเนี่ย คนละ 2,000 บาทเนี่ยเราจะได้ทุนจดจัดตั้งทะเบียนตามกกต.กำหนดไว้คือ1 ล้านบาท ทุนประเดิมใช่ไหมครับแล้วก็ต้องคน500คน นะครับ มีแจ้งความประสงค์ นะครับลงขันกันคนละไม่เกินคนละ 2,000 บาท ได้เงินทุนประเดิม1 ล้านบาท ก็ไปยื่นจัดจดจัดตั้งพรรคขึ้นมา พอได้รับอนุมัติแล้วตอนนี้ก็ต้องหาสมาชิก ใช่ไหมครับใน500คนก็กำหนดไว้เลยใครเป็นหัวหน้าพรรคใครเป็นรองใครเป็นอะไรนะ แต่แม่งยากเหลือเกิน ยากเหลือเกินครับ ที่จะได้คน500คนมาลงชื่อเนี่ยยากมาก นี่ต้องเสียอีกตังคนละ 2,000 เนี่ยนะ เป็นเรื่องที่ยากเสียเหลือเกินนะครับ มีคนบอกอยากผมช่วย 2,000 ครับแต่ก็ยังขาดอีก 990,000 นะครับ 8,000 นะครับ วันนี้ผมนึกอยากสร้างนักรบทางความคิดขึ้นมาแล้วก็ช่วยกัน อย่ารอใครเลยนะครับ วันนี้ยังมีหลายคนยังพยายามจะเรียกผมไม่ไปขึ้นเวทีแล้วนึกรู้ว่าผมขึ้นเวทีแล้วก็โดนคดี นะหมายตามถึงบ้านแน่นอน นะใครที่มีบทบาทกับเวทีมาเขาต้องเอากฎหมายไปมัดไว้นะครับไทยศรีวิไลยังทำได้เลยครับ มันก็ทำแบบพรรคอื่นนะ มันไม่ได้เกิดจากคน มาช่วยกันลงขันนะ พรรคการเมืองวันนี้นะ ส่วนใหญ่ก็มีคนออกทุนให้ ใช่ไหมแล้วก็เอาชื่อคนมาใส่กัน แต่พรรคที่แบบชาวบ้านรวมตัวจริงๆนะผมว่าไม่มีหรอกครับจาบจ้วงสถาบันมึงไม่มีตากูมีตาครับ กูมีตากูเห็น แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงครับ แล้วยังไงต่อ จับจ้วงก็ดำเนินคดีสิ กูไม่ใช่เจ้าหน้าที่นี่เนี่ยกูทำอะไรอ่ะ เนี่ยกูทำอะไรไปจับมันเหรอ กูไม่ได้มีหน้าที่เราแบ่งหน้าที่กันแล้วไม่ใช่เหรอ ผมคือประชาชนพรรคก้าวไกลอ่ะนะถ้าพรรคอนาคตใหม่ดีกว่านะ ถ้าไม่มีคุณธนาธรนะครับเป็นหัวเรือใหญ่ก็มาไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ แล้วคุณธนาธรต้องใช้เงินเป็นร้อยล้านเนี่ยครับ จนเป็นเหตุที่ถูกยุบพรรคเห็นไหมครับผมบอกไงว่าวันนี้พรรคการเมืองในประเทศเราเนี่ยมันไม่มีหรอกที่คนมารวมกันจริงๆอ่ะ โดย concept มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมีคนควักเงินแล้วก็เอาชื่อใครมาใส่ใส่กันแล้วก็ตั้งพรรคขึ้นมาใช่ไหม แต่ที่ผมอยากได้คือพวกคุณมาเนี่ย ไว้พี่ผมมาจากเชียงใหม่ผมมี100 คนอ่ะไอ้ผมมาจากสุราษฎร์ผมมีอีก50 คนเงี้ย แล้วมารวมกันนะมีไหมล่ะครับจะตั้งพรรคอ่ะ หามาได้สัก600ก็ได้ แล้วก็ลงคนละ 2,000 ทุนจดทะเบียน 1.2 ล้าน ตามกฎของกกต.นะฮะ ได้ปุ๊บก็เริ่มลุยกันเลยเฮ้ยใน500-600 คนเอาใครจะเป็นประธานสาขาที่ไหนบ้าง ตามกฎหมายต้องว่ามี4 สาขา4 ภาค ผมขอภาคเหนือที่จังหวัดไหนภาคตะวันออกนะผมเป็นตัวแทนจังหวัดได้ไหม ก็ได้นี่ครับ แล้วก็รวมกันมานะครับคุณก็ต้องทำแล้วมารอมาร์คอยู่คนเดียวกูจะคุยกับใครได้บ้างตอนนี้นะครับ เห็นไหมพวกเราลองนี่ครับอันนี้คุณลองรวมตัวมาเลยผม ขอตั้งกลุ่มมาร์คพิทบู ที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะแล้วก็ตั้งตัวเองนะเป็นตัวแทน นะแล้วถึงเวลาคุณก็ ลงไปหาเสียงวันหนึ่งคุณก็ลงสมัครในนามคุณนั่นแหละเป็นตัวแทนนะครับ อย่ายุ่งกับสถาบันมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งนะครับ ความรักความภักดีมันเกิดจากการกระทำ มีใครบ้างไม่รักพ่อหลวงร.9ฉลอง60 ปีครองราชย์คุณเห็นไหมคนเหลืองเต็มทั้งสนามหลวง เต็มแผ่นดินเต็มราชดำเนินนะครับ นี่มึงมาแหกปากแล้วนะ ไปเลอะเทอะที่อื่นไปควาย กูไม่ได้มีหน้าที่ปกป้องสถาบัน กูไม่ได้มีหน้าที่ กูมีหน้าที่ทำงานและเสียภาษี แบ่งหน้าที่กันแล้ว ไอ้พวกเสลอมึงจะปกป้องสถาบันปกป้องพ่อไอ้ควายมึงมีปัญญาเหรอมึงมีกองกำลังเหรอ มึงจะเอาคนไทยคนไทยฆ่าเหรอ ฮะ ไอสัตว์ปัญญาอ่อน คนทำดีใครก็จะด่าล่ะ นะมึงอะไรมึงจะเลิกเป็นหนอนชาเขียวทีปกป้องพ่อไงสัตว์นะ มึงมีกองกำลังเหรอมึงมีอำนาจเหรอมีกฎหมายข้อไหนให้มึงสามารถที่จะไปตบไปตีใครได้มีด้วยเหรอ ข่มขืนลูกชาวบ้านก็มึงแค่คนเขากราบไหว้มึงหรือเปล่า มึงก็ต้องติดคุกอยู่ดีล่ะใช่ไหมครับ พระดีๆก็มีคนกราบไหว้อย่างไอ้หัวโล้นจังไรห่มขาวเดินเรี่ยรายนะมึงใครจะไปไหว้มันนะนอกจากคนบ้า ใช่ไหมกูเห็นคลิปอยู่นะ ไอสัตว์นั่งนะไอหัวเหลืองไอหัวโล้นห่มเหลืองแม่งไปกราบอ่ะ มันมีสมองที่ไหนคนมนุษย์ส้นตีนพวกนี้นะ ครับ แต่มึงไปเลอะเทอะที่อื่นไปที่นี่กูเป็นพื้นที่ของคนคุณภาพ มึงปกป้องครอบครัวมึงให้มีความสุขก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปปกป้องคนอื่น เย็ดแม่ โง่เง่าควาย ประเทศไม่เจริญก็คนแบบพวกมึงนี่นะ โหนกันเข้าไปเลียเข้าไปไอสัตว์ไอพวกสัตว์เลื้อยคลาน เป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นสัตว์เลื้อยคลานเลยไงพวกนอนกระดึบกระดึบเดือเป็นหนอนชาเขียวเลยไอ้เหี้ย อัปปีจังไร ชัดเจนป่ะ ชัดเจนป่ะพูดแบบนี้ชัดเจนไหม มึงเกิดมาเป็นคนไอสัตว์ อ้างตัวเองก็เป็นสัตว์ประเสริฐ รู้ว่าอะไรคือสัตว์ประเสริฐ อะไรคือสัตว์เดรัจฉานมึงรู้ป่ะ มึงแยกออกไหม ใครรู้ไหมว่าอะไรคือสัตว์ประเสริฐ มันต่างจากสัตว์เดรัจฉานตรงไหน นะกูจะบอกให้นะ สัตว์ประเสริฐมันต่างจากสัตว์เดรัจฉานตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงกระดูกสันหลัง นะ สิ่งที่ทำให้คนต่างจากสัตว์ แล้วเรียกตัวเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐคือกระดูกสันหลัง มันตั้งฉากกับพื้นโลก คุณไปดูเนี่ยไม่มีสัตว์อะไรครับที่กระดูกสันหลังตั้งฉากกับพื้นโลก มีแต่สัตว์เดรัจฉานดังนั้นวันนี้นะมึงเป็นคนก็ดีอยู่แล้วนะมึงจะต้องแปลงร่างเป็นสัตว์เดรัจฉานเมื่อไหร่ไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกแล้วไง วันนี้โลกแม่งไปถึงดาวอังคารกันแล้วไอ้เหี้ย นะครับ มึงยังมากระดึบกระดึบกันเองไอ้สัตว์เลอะเทอะ ประเทศมหาอำนาจยิ่งใหญ่ก็ยังไม่ขนาดนี้เลยจะบอกให้ ประเทศบางประเทศก็เป็นมหาอำนาจของโลกเขายังไม่กดขี่ข่มเหง ประชาชนขนาดนี้เลยมึงรู้ป่ะ แต่ประเทศนี้แม่งกดขี่ข่มเหงประชาชนมึงไม่เห็นหรือไง วันนี้เด็กๆมาต่อสู้เพื่อทวงสิทธิ์ ความเป็นมนุษย์เสือกถูกดำเนินคดี แต่ตัวอัปรีแม่งมันยิ่งใหญ่เหรอ จะบอกว่ามาร์คตาสว่างครับ ผมว่าตาสว่างมาต้องนานแล้วครับ เพียงแต่ สังคมนี้มันต้องหุบปากพูดมากไม่ได้ นะก็มียุคนี้ที่เด็กๆทุบกะลาแตกทำให้คนกล้าที่จะพูดมากขึ้นไงก่อนทุกอย่างจะพูดอะไรมันก็ต้องนินทาลับหลัง ต่อหน้าก็สรรเสริญเยินยอลับหลังก็นินทากันทั้งนั้นน่ะกูอยู่นอกกะลาไม่ต้องนานแล้ว แต่แน่นอนครับประเทศเราเนี่ย เราแบ่งหน้าที่กันทำ ใครเป็นทหารใครเป็นตำรวจใครเป็นครูเป็นพยาบาลก็แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีสิครับ ประเทศก็สงบสุขแล้วอ่ะ กูเป็นประชาชนกูก็ทำมาหาแดกถึงเวลามีเงินมีทองก็เสียภาษีไป นะครับ มึงมีหน้าที่ดูแลประชาชนก็ดูแลไป แต่นี่ทำเหี้ยทำจังไรอะไรก็พูดไม่ได้ พวกมึงหัดมีสมองอะไรพวกไอโอ นะครับ ควายนะอย่ามาสอนกู กูบรรลุไปต้องนานแล้วจะบอกให้ แม่งค่าจ้างวันละ100 200มึงสามารถทำลายชาติตัวเองได้อย่างนี้เหรอครับ เถียงไม่ได้มึงเถียงกับกูได้เหตุผลเนี่ย ไอสัตว์อย่าเอาไอ สิ่งสมมุติมาคุยกับกูเลยเหี้ยนะมันเลอะเทอะ จับจ้วงจ้วงคุยเลยไอสัตว์ มึงไม่มีสมองคิดเองนั่นไงกูไม่ได้มีหน้าที่นี่ ใครจับจ้วงก็ไปจับสิแต่ตำรวจไม่มีเรื่องไงล่ะ แต่วันนี้ตำรวจเสือกไปจับคนพูดความจริงไงจังไรไหมล่ะ คุณว่าจริงไหม กูบอกเลยใครจับจ้วง ใครจะล้มสถาบันก็จับแม่งให้หมด กูห้ามมึงเหรอ กูไม่ได้ห้ามเนี่ยมึงอยากจะจับก็จับสิ แต่คนที่พูดความจริงไปจับเขาทำไมล่ะเขาพูดอะไรผิดอ่ะ จริงป่ะ วันนี้แบ่งหน้าที่กันแล้วไม่ใช่เหรอว่าใครตำแหน่งอะไรอยู่ไหนก็รู้นี่หน้าที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรไม่รู้หรือไงครับ มึงไม่รู้หน้าที่อ่ะ แล้วจะสรรเสริญได้ไงหน้าที่มึงคืออะไรอ่ะมึงไม่รู้ไง หน้าที่กูคือเป็นประชาชนนะกูก็ทำมาหากินดูแลครอบครัวกูก็มีความสุข ส่งลูกไปเรียนมีสิ้นปีก็เสียภาษีจบหน้าที่กูมีขนาดนั้น แต่หน้าที่มึงอ่ะ บริหารประเทศยังไงสัตว์โดนตัด สิทธิแล้ว GSP ใช่ไหมโดนสิทธิพิเศษทางภาษีโดนไปเท่าไหร่ครับ ไอ้เหี้ย 20,000 กว่าล้านนะครับ มันเยอะมากสำหรับคนไทยแต่สำหรับอเมริกาแม่งแค่800 กว่าล้านเหรียญ ที่ถูกตัดไปนะมันจิ๊ดเดียวมึงยังรักษาไว้ไม่ได้เลยพ่อมึงตาย มึงทำหน้าที่ดีหรือยัง มึงทำหน้าที่มึงดีหรือยัง นะครับ วันนี้แม่งประชาชนประกาศตั้งกองกำลังจะปกป้องสถาบันมึงกำลังผิดพลาด มึงกำลังจะสร้างสงครามกลางเมือง มันใช่หน้าที่ประชาชนหรือเปล่ามาปกป้องสถาบันนะเสลอ เห็นไหมไอ้ดาราเสลอนะที่ประกาศจะตั้งกองกำลังปกป้องนะแล้วจะมีตำรวจทหารไว้ทำควยอะไรอ่ะ จริงไหม อย่าเสลอนั้นรู้หน้าที่ตัวเองบทบาทตัวเองคืออะไรครับ ทำงานอยู่ในองค์กรเขาไอ้สัตว์ ใส่เสื้อองค์กรเขา เปิดรับบริจาคเข้ากระเป๋าตัวเองเหรอถุยควย ชัดเจนไหม แล้วต้องพูดมากกว่านี้ไหมคนเรายังไม่รู้หน้าที่เลย มึงยังไม่รู้หน้าที่เลยไอ้เหี้ย แหมมาใส่เสื้อเหลืองอ่ะเสื้อเหลืองเนี่ยกูอยากจะเก็บไว้ที่ภูมิใจคิดถึงพ่อหลวงร.9ครั้งหนึ่งนะ ภาพสีเหลืองเต็มท้องถนนเนี่ยกระจายไปทั่วโลกเป็นภาพประวัติศาสตร์แต่พวกมึงจังไรอ่ะเอาสีเหลืองมาทำจนเละเทะมาทุกวันเนี่ยจนกูไม่กล้าใส่เย็ดแม่ แต่ก่อนกูใส่เสื้อเหลืองด้วยความสุข ว่ากูใส่เสื้อเหลืองเพื่อเป็นการ เทิดพระเกียรติพ่อหลวงร.9 King of King นะเป็นพระราชาของโลก นะครับยูเนสโกก็ยกย่องทั่วโลกยกย่องกษัตริย์ของเรานะว่าเป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก ต่อสู้ความยากจน แต่วันนี้มึงเอาเสื้อเหลืองมาเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้เย็ดแม่กูไม่กล้าใส่แล้ว กูไม่รู้นี่กูใส่เสื้อเหลืองคนจะมองกูเป็นคนดีหรือคนชั่ว